เออ
ชื่อยาย ยายอะไรนะ ยาย
ยายอะไร
เจาะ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 จงมั้งเออชื่อยายจงนี่แหละใช่เขาอะเป็นคนขี้หวงของมาก
ยายจง
ทำไมรู้สึกว่าล้นมันหนักๆอะ
แพนด้ากุ๊กกุ๊ก
ฝากทุกคนกดติดตามช่องพี่กุ๊กกุ๊กตรงนี้นะคะ และอย่าลืมกดกระดิ่งด้วยนะ
มาเร็วเร็วเร็วเดินให้มันไวๆ สามโลสองโล
อะไรคะ
ก็ จะชวนไปซื้อมะม่วงไง
โอ้ยพี่แสงเดี๋ยวเนี่ยมะม่วงมันแพง
ไม่แพงพี่เห็นอยู่ตรงหน้าปากซอยอะก่อนถึงตลาดอะร้านนั้นขายถูกมาก พูดแล้วเปรี้ยวปากโอ้แถมน้ำปลาหวานฟรีด้วยนะ
ถูก โลเท่าไหร่คะ
โลละหกสิบห้ามั้ง
หกสิบห้าโอ้โหโคตรแพงเลยอุ้ยเดี๋ยวเนี่ยเขาไม่ซื้อกันแล้วเขาอะไปสอยของฟรี
สอยของฟรี
ใช่
ขโมยอะนะ
มะม่วง อย่าพูดอย่างนั้นสิเขาไม่ได้เรียกขโมยเขาเรียกว่าขอยืมกิน
ยืมกิน
อืม
แล้วเราจะไปคืนตอนไหนอะบ้านเราไม่มีต้นมะม่วงนี่
โอ้ยก็เดี๋ยวค่อยคืนนะคะแล้วเนี่ยเงินน่ะเก็บเก็บเก็บเข้ากระเป๋าไปเลยเนี่ยเออเนี่ยกูกูอะรู้จักอยู่บ้านหลังนึงมีคนบอกนะว่าแถวตรงนู้นน่ะมันมีบ้านร้างอยู่หลังนึงที่แบบข้างหน้าบ้านจะรกมากเลยแล้วต้นมะม่วงสูงโอ้โหไปถึงเสาไฟฟ้าเนี่ย
อืม เสาไฟฟ้า
อืมไม่มีคนอยู่ไม่มีคนตัดเลยนะพี่แสงแล้วรู้ไหมมะม่วงอ่ะมีเป็นร้อยร้อยลูก
ร้อยร้อยลูก
เออแล้วพี่แสงอ่ะก็จะได้กินฟรีไม่ต้องเสียหกสิบห้าบาท
เดี๋ยวนะ แต่กุ๊กกุ๊กบอกว่าเป็นบ้านร้างนี่
ก็ใช่ไงคะเมื่อก่อนน่ะเขาบอกว่ามีคุณยายคนหนึ่งเป็นเจ้าของบ้าน
เออ
ชื่อยาย ยายอะไรนะ ยาย
ยายอะไร
เจาะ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 จงมั้งเออชื่อยายจงนี่แหละใช่เขาอะเป็นคนขี้หวงของมาก
ยายจง ยายจงทำไมชื่อคุณคุณน่ะ
หรออาจจะชื่อจงใจจงจิตจงจุ๊บจิ๊บก็ได้นะเออ
หรอ
ใช่เขาอะขี้หวงของมากแต่เดี๋ยวเนี่ยเขาอะหายไปไหนไม่รู้คนแถวนั้นอะบอกว่าตาย
ตาย
เออ
ตายแล้วกูก็จะไปขโมยมะม่วงเขาเนี่ยนะ
โอ้ยไม่เป็นไรหรอกค่ะเขาอะหายตัวไปแล้วไม่มีใครว่าอะไรหรอกไปรีบไปดีกว่าเร็วเดี๋ยวมันมืดเร็วต้นมะม่วงแถวนี้แหละ
อุปกรณ์อะ
อุปกรณ์ไปหาเอาดาบหน้าน่ะ
เฮ้ย นี่ไงนี่ไงมะม่วง
ฮะ เฮ้ย
โอ้ มะม่วงจริงด้วยอะ
อีพี่แสง เฮ้ยมันแตกเยอะมากเลยอะ
แต่ทำไมมันลูกใหญ่ขนาดเนี้ย
เฮ้ย โอ้โห ลูกเท่าหน้าเลยอะอุ้ย
โอ้ อุ้ยอี
นี่เน่าอะอีแมลง
อี
อี เน่าเหม็นมากอีลูกนี้ไม่โอเคพี่แสงเฮ้ยเอาลูกข้างบนดีกว่าต้นใหญ่ขนาดเนี้ยมันต้องมีลูกเยอะงั้นพี่แสงอ่ะปีนขึ้นไปเลยค่ะ ปีนเลยใช่
ปีนเลยเหรอ อืมไม่เอาอะถ้าตกมาขาหักทำไง
โอ้ยไม่เป็นไรหรอกก็เข้าเปลือกไง
ต้นมันอยู่ในบ้านเราจะปีนได้ยังไงเล่า
ทำยังไงดี เฮ้ยนั่น เฮ้ยนั่นมันไม้สอยมะม่วงไง เอาเลยพี่แสงเฮ้ย โอ้ยไปแล้วไปแล้วโอ้สูงมากโอ้ยาวมาก
โอ
โอเค้พี่แสงเออ เออลูกนั่นลูกนั่นลูกนั่น
ตรงไหนอะ
ลูกนั่นพี่แสงลูกนั่น
แน่ใจนะว่าจะไม่เป็นไรอะ
โอ้ ฮะ
แน่ใจนะว่าจะไม่เป็นไร
โอ้ยไม่เป็นไรหรอกค่ะ
ไม่นะ
ยืมยืมก่อนอ๋องั้นเดี๋ยวเอางี้เพื่อความสบายใจนะเดี๋ยวกูกูก็จะขอเจ้าของบ้านให้โอเค
อ๋อ
ยายจงขอมะม่วงหน่อย เออเอาไปเลยนี่เห็นไหม
อย่างนี้ก็ได้เหรอ
อ้าวได้สิไปเลย อุ้ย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  ได้แล้ว ว้าวโอ้โห
โอ้
โอ้ โห ลูกใหญ่มากอะนี่ได้หนึ่งลูกแล้วเห็นไหมโอเค
ไก่เท่าหน้าเลย หนึ่งลูกแต่เราอยู่สองคน
โห
จะไปพออะไรล่ะ
เออ อยู่สองคนก็ต้องเอาสักสิบลูก
หรือว่าเราจะเก็บแล้วก็เอาไปขาย
โอ้ยโลละตั้งหกสิบห้าเขาขายหกสิบห้าเราก็ขายห้าสิบตัดราคาไปเลยใช่โอเคพี่แสงเอาเยอะๆ
ใช่ ไป
A few moments later.
ลูกนั้นน่ะลูกนั้นน่ะ
เฮ้ยพี่แสงแต่ว่ามันเป็น สายไฟไม่ใช่เหรอคะแล้วมันจะช็อตตายไหมล่ะ
ไม่ช็อตหรอเราไม่ได้ตัวเปียกซะหน่อย
โอ้ใช่เนาะไม่ได้ตัวเปียก
เอาเลยเอาเลยเอาเลย
เฮ้ยเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนพี่กุ๊กกุ๊ก
อะไร
เพิ่งนึกขึ้นได้
โอ้
คนแถวบ้านน่ะ สอยผลไม้อ่ะ
โอ้
แล้วก็ใช้เนี่ยไม้ที่เป็นโลหะเป็นเหล็กเป็นอลูมิเนียมอ่ะ
อืม
ไฟฟ้าจากสายไฟอ่ะดูดตายหลายคนเลย
ดูตาย
เออ
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเพราะอลูมิเนียมอ่ะมันนำสายไฟนำไฟฟ้าใช่ไหม
ใช่มันต้องใช้ด้ามพวกด้ามไม้ไผ่อ่ะถึงจะปลอดภัยพี่กุ๊กกุ๊ก
เห็นไหมพี่แสงเกือบสู่ขีดละเฮ้ยหรือว่า เขายายยายจงอ่ะเขาเคยตุยก็เพราะอย่างเงี้ย
เฮ้ย
ก็ไม่แน่นะ
เป็นไปได้
เออเอ้ยงั้น
อาจจะตรงนี้ก็ได้เราอ้อมไปเอาฝั่งนู้นดีกว่า
เอาเอาเอาไปเอาฝั่งอื่น เฮ้ยเรามาส้มมัน เอาหมดเต็มเลย โอ้ยอุ้ยอุ้ยมันแน่นมากอุ้ยนี่ไงมาแล้ว
โอ้โห่
นี เลยพี่แสง โอ้โหเป็นไง
อุ้ยอุ้ยมดเต็มเลย
วะเฮ้ยโหเต็มเลยได้สามลูกแล้วพี่แสง
สามลูกเนี้ยน่าจะสองโลแล้วอะ
โอ้โห
Later that night.
ทำไมรู้สึกว่ารถมันหนักๆอ่ะ เฮ้ย แปลกๆแฮะตั้งแต่เอามะม่วงมาเฮ้ยพี่แสงกุ๊กกุ๊กว่าเราเอามะม่วงมาเยอะไปหรือเปล่าคะ
ก็เราเอามะม่วงมาหนึ่งสองสามประมาณห้าโลเองนะ
เฮ้ยแต่มันเหมือนคนคนหนึ่งนั่งรถเลยนะคะห้าโลเหรอมันเหมือนห้าสิบหกสิบโลเลยนะพี่แสง
จะเป็นเพราะว่าช่วงนี้น้ำหนักพี่ขึ้นหรือเปล่าอ่ะ
สงสัยจะใช่อ่ะเนาะอ๋อคิดมาก
อืม ก็ไม่ได้ขับรถนานนี่
โอ้
ไม่ชิน
โอ้ นี่ใกล้ถึงบ้านแล้วพี่แสงอุ้ยหนักจริงๆนะเนี่ย แปลกอุ้ยรีบกลับบ้านดีกว่าอุ้ย รู้สึกว่าแบบคนหลังตั้งชั้นแปลกๆแฮะ เฮ้ยถึงบ้านแล้วถึงบ้านแล้ว จ้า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 
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย ขับดีๆสิ
เฮ้ยเดี๋ยวนะ
อะไรอะ
เสียงอะไรอ่ะ
ดับดับดับเครื่องก่อนดับเครื่องก่อน
เฮ้ยเสียงเหมือนมีคนทุบอ่ะ เฮ้ยเสียงมันอยู่ตรงไหนอ่ะ ฮะ ฮะอะไร
เหมือนเหมือนเป็นเงาอะไรสักอย่างอะ
เงาเงาอยู่บนรถเหรอ ฮะไหน
เห็นไหม เนี่ยเหมือนเงาตัวอะไรสักอย่างอะ
เฮ้ยพี่แสง เงามันไม่ได้อยู่บนรถ มันอยู่ตรงหน้ากระจกหน้ากระจก รถสั่นมากเลย เฮ้ยนั่นมันผีปัวจง กลับมาก่อน